พา khongkhwan มาดูทะเล ฝนตกไปแล้ว ท้องฟ้าสวยมาก ชิค เออ โอเค นายนี่นาย หาดกว้างมากชอบแล้วก็ดู น้ำทะเลเสียงคลื่น สู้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 ทริปนี้ khongkhwan ไม่ได้ว่ายน้ำ หายไม่ทัน ยังมีน้ำมูกอยู่เป็นหวัดนะคะ เพราะว่าไปก่อนมาที่นี่เป็นหวัด ทริปนี้เลยไม่มีแฟชั่นชุดว่ายน้ำให้ดูเลย เดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้านะ ก็ชุดก็ฟิตก็เดี๋ยวยัดเอาไป ยัดใส่ให้ได้ เซ็กซี่เซ็กซี่อ้วนๆก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ อืม ดูสิ ฟ้าสวย